สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ นัดน้องแปมนะคะ ตอน 10 โมงตอนนี้9โมงครึ่งเพื่อเซอร์ไพรส์วันเกิดนะคะ รีบไปซื้อเค้กนะคะเราก็ได้เค้กมาแล้วนะคะ เป็นเค้กช็อกโกแลตเพราะว่าน้องแปมเนี่ยชอบช็อกโกแลตนะคะนางบอกว่าอีก6 นาทีนะคะนางจะมาถึงแล้วทำไมฉันมีความเลิ่กลั่กวะคือมันตื่นเต้นมากนะเว้ย มาแล้ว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 ทุกคนนางเอารถไปเก็บ มันหวีผมอยู่ตรงรถด้วย ดูเว้ย มันเสริมสวยอยู่ <laughs> มีความแบบว่าหน่วยหน้าและชิวเวอร์ ดูนะคะ คนที่ยังไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับตัวเอง เก็บของเก็บของ มันหันมามองปะวะทำอะไรอะ กดโทรศัพท์ เปลี่ยนรองเท้าเว้ยนางเปลี่ยนรองเท้า มาแล้ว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  ปิดประตูบ้านก่อน ชิลเวอร์ วันนี้นางบอกว่าขอชิวๆเลยนะ Happy birthday
โอ้ยแล้วฉันก็ไม่ได้ทำ
Happy birthday ก็ว่าอยู่แม่ง ยื่นหวีผม
เออนี่ก็แบบพี่เอิญอยู่ไหนวะ เฮ้ยขอบคุณค่ะ
รถพี่เหรอ เจ ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ ขอให้ สุขภาพแข็งแรง เงินทองไหลมาเทมาขอให้ธุรกิจของเรานะคะ อันนี้มันขอให้ตัวเอง ปังปังนะคะ
สาธุ ขอบคุณครับ
จ้า
ขอบคุณมากมากเลย สวยมาก
ชอบไหมคะช็อกโกแลต
ชอบมากค่ะ
<laughs>